สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับเอื้อยอ้ายชายหญิงสู่ผู้สุคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวรชัยลำเพลินเต้ยสะเดิดนะครับพี่น้องมื้อนี้ผมก็ยังอยู่ที่อ่าบ้านบอดอยู่นะครับยังบ่ทันได้กลับบ้านนะครับ เพราะว่ามื้ออื่นมีงานต่อนะครับพรุ่งนี้มีงานแห่นะครับที่อำเภออ่าโนนศิลาจังหวัดขอนแก่นนะครับ ก็เลยที่อ่าได้พักอยู่บ้านบอดเฮานะครับมื้อนี้ได้กลิ่นหอมห่วยๆครับพี่น้องก็เลยมาเบิ่งทีมงาน อ่า
สองไป
อ่าสวัสดีครับอ้ายสวัสดีครับผม
อ้าวสวัสดีครับ
อ่า
มาเด้อครับ
เนื้อย่างเป็นตาแซ่บเด้อครับผม
โอ้ยกัหมานอยู่นะครับหมานมาขึ้นนี่แหละครับ
<laughs> หมานหมานเมื่อคืนแม่นบ่ครับโอ้ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับเมื่อคืนนี้พี่น้องได้หมานหมานกันทุกทั่วหน้าเลยเมื่อคืน
ครับ แม่ แล้วก็ป้านะครับหัวหน้า
ครับ
ชุดใหญ่ป้าอำนาจแหละครับเพิ่นกับ
ป้าอำนาจ
โอนไม้น้ำให้ลูกน้องกินครับ
ครับเอาอ้ายคือบ่กินน้ำหมู่เหรอครับ
กำลังแทงหูดัง
กำลังแทงหูดัง
ครับตรวจตลอดด้วยครับที่นี่ตรวจตลอด
แทง ผมแทงดูตัวดูอะไรจนดังโกนบ่ล่ะบ่ <laughs> นี่ล่ะพี่น้องผู้อยู่เบื้องหลังนะครับ
มาเด้อครับ
อืม ผู้อยู่เบื้องหลัง
อย่าอีสาเด้อ ทั้งรถแห่ทั้งเวทีมีวาสนาบ่เนี่ยนั่งกินแต่ผมบ่เนี่ย
<laughs>
พระเอกกินน้ำบ่ล่ะครับพระเอกว่าไส้
ผมกินข้าวเช้าบางได้ใดหั่นครับ
อืมข้าวเศร้าที
ข้าวเช้าบางหั่นกินช่วงสี่โมงแลงหั่นครับ
สองทุ่มนี้ข้าวเศร้า
ข้าวเที่ยงย้านพู้นล่ะคือ
พอเที่ยง เว้ย
สามทุ่มพู้นล่ะคือ กินข้าวมื้อละสองคาบ
ครับ
อ่าทีมงานอาจารย์คอนวอยเรานะครับ ผู้อ่าสร้างงานนะครับ ผู้อยู่เบื้องหลัง
แบ่งคนละครึ่งได้
ในการแสดงการโชว์แต่ละครั้งนะครับ ผม
ด้วยหน่อยนี่เขากินเมื่อไหร่ล่ะเขาถึงใช่เนาะ
เป็น
กาธรรมดา
งานที่
เขากินเมื่อไหร่
ที่หนักมากนะครับ <coughs> ถือว่าเป็นงานที่หนักมากเอ่อสำหรับวงหมอลำหรือว่าวงต่างๆแผนกนี่คือเป็นแผนกที่ที่หนักนะครับ
แมนครับ
เป็นแผนกที่หนัก เพราะว่าผมก็เคยเคยเฮ็ดมาแล้ว เคยผ่านมาแล้วเคยเด้อครับ
อ่ะเคยดิครับ ไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยว่าเราใส่ห้องเคยเป็นมาก่อนเนี่ยเบื้องหลังอ่ะ
เคย
เป็นยัง
นี่แหละเป็นคอนวอยแบกตู้หามเหล็กนี่แหละครับ
เคยได้ห้องนี่แหละ
ตั้งเวที
เป็นยังไงล่ะครับ
ฮะ
อาการ เติมนึงแล้วนะครับเนาะ
<coughs> เห็นอกเห็นใจครับ เพราะว่าการที่เราเฮ็ดงานเป็นคอนวอยเนาะครับ
แมนครับ แมนครับ แมน
ตั้งเวทีตั้งหยังซี้คือ
เวลาญาติไว้
<coughs> แม่นครับ ไปเจองานที่แบบว่า
แมนครับ
ไปเจองานที่แบบว่าเจ้าภาพแบบแบบเราไป
ไม่รัก
บ่ทันงานจั่งซี้ต้องเร่งต้องเร่ง
แมนครับ
โอ้ยแบบ
แมนครับ
พวกเจ้าแบ่งปลาหมึกไป ไปดิเอาเมียเจ้าไปใส่นี่
บอบอที่เรียกหรอก
เราบ่กินบ่
แต่ละกินเราบ่ค่อยกิน
เย็บเขียวนั่นปวดเขียว ปวดเขียวในมุ่งกินเนื้อหลายบ่ครับ
อือฮึบอดไปไสล่ะครับว่าหั้นคือเห็นขี่จักรยาน
ไปลงครัวไปหาอาจารย์นักดนตรี
เพิ่นกับว่นถามนี่แหละครับ
เอ่อไปหาแง่ดังอีกแล้ว
แมนครับ
<laughs> ครับต้องตรวจตลอดนะครับ ต้องเช็กตลอด
แมนครับ
ทีมงานของเรานะครับ เพื่อความมั่นใจ
แมนครับ
ผู้ใดอาการบ่ดีแหน่ก็ก็ต้องฟ้าวไปรักษา
ครับต้องรักษาต้องเบิ่งครับ
กักตัวนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องดูแล save ไปนำ
แมน
โอ้ถือว่าเป็นงานหนักอีหลีนะครับแต่ละ อี พี แต่ละไลฟ์นี่ต้องได้เปลี่ยนฉากตลอดต้องได้เปลี่ยนอันนั้นอันนี้ตลอด
นี่แหละครับสาวน้อยนี่แหละครับสาวน้อยของแท้
<laughs> ครับ สาวน้อยของแท้บ่มีซ้ำเก่าจักเทื่อเพราะ
รอบหน้าถ้าเบิ่งอีก
ถ้า
บัดนี้ยันมัน
นี่พี่น้องเวทีในรูปแบบใหม่นะครับฉากใหม่นะครับพี่น้องยังบ่ทันได้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ตลอด ครับยังบ่ให้เบิ่งปานไหน
ยังบ่ให้เบิ่งปานใดเนาะ
ครับบ่ให้เบิ่ง
ให้เบิ่งคร่าวๆเบิ่งคร่าวๆแค่ส่ำนี้ก็โอ้อลังการนะครับพี่น้อง
แต่ผู้เอกก็ยังห้องไปนำครับปาดปาดอยู่ครับผมครับ โพดโพดเนี่ยคือเป็นจังไดวะเนี่ย
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผู้เพิ่นฮักแพง
แม่นครับต้องขอบคุณคนนี้
เห็นความสำคัญของทีมงาน
แม่น
อ่าผู้เพิ่นใช้แรงงานนะครับ
อันผู้นั่นไปใส่แต่ครับอีกคู่ขวัญอีกผู้ไปใส่แต่นั่งเอกเขาน่ะ
ผู้ใดล่ะนางเอกอนิสาน่ะบ่
น้องอนิสาแหละเนาะ
พี่สาบอกโอ้สุด
<laughs>
เออ
ยอดเลยว่ะ
อันนี้อนิสา
สุดยอดสุดยอด
แน่ๆๆๆได้แล้วได้ได้ได้หัวข้อได้หัวข้อแล้ว
บอกผ่านไปแน่ว่า
ว่า
บัดนี้
สุดยอดเลยครับสุดยอด
จังไหนเอ้า ขวัญใจคนไหวนะครับบอกเลย
น่ารักน่ารักน่ารัก
เออน่ารัก
จังมือมาเยี่ยมแน่
ครับ
ล่ำก็ดีไหมเอ็ดอันนี้เขาเอื้อน
ล้ำก็ดี
เอ็นเตอร์เทนหน้าเวทีดีเออสุดยอดครับ
เออครับผม entertain น้องเก่ง entertain เก่งครับ
เอ้าพระเอกบ่เก่งนี่นะ
เก่งคือกันเก่งคือกัน
<laughs>
บ่เก่งที่คู่กันได้ทีเนาะ
ไว้ถึงคู่เขิน
นะ
ไว้ถึงคู่
มวยถือคู่แมนแมนแมน
ไม่ถูกคู่ <laughs>
เฮ้ยแต่แต่แต่ต้องยอมนั่งแน่ตัวหน่อยๆนะเห็นบ่
บ่มามือแรก
เนาะ
กระบบกระบอนไปไหนแต่ว่ามามาที่สองที่สามมืออันมือพี่เยี่ยมจ้างไงแม่โอ้โอเคเลย
ครับ
เริ่มปล่อยของเลยเนาะ
เริ่มปล่อยของ
ฮึบฮึบเลยเออมือเปิดของเปิดของเลย
บอสถามเลยที่จะฝากปล่อยบ่
นั่น
<laughs>
สุดยอดเลยดีว่ะ
น้องเก่งมีความสามารถหลายด้านครับเก่ง entertain เก่ง
แม่นอยู่ครับบอกกันเด้อครับบอกฝากบอกไปนะมีอยู่ผู้หนึ่งข้างไข่แห้ง
อืมครับ หมอลำก็หลาย นี่แหละครับอ้าว อยากจะบอกหยังน้องบอกเลยครับนี่
หักคือเก่า
มีผู้หนึ่งข้างมีผู้หนึ่งข้างไข่แห้งครับบอก
หักคือเก่าครับ หักคือเก่า
แน่ได้ยินบ่น้ออนิสาได้เบิ่งบ่
แอบรักแอบรัก
ข้างไข่แห้งครับ
น้อ มีมี
นำมาสลับมืออื่นมาบุรี
บ่ ขวัญใจคอนวอย
ช่วยครับ
ขวัญใจคอนวอยอ๋อ
บอกเลย บอกนะมาเยี่ยมในจักมือวันนี้
ได้หัวข้อแล้วบัดนี้ครับ
ก็หนึ่งหัวข้อเนาะ
<laughs>
ตอนละมือบ่ ส่วนหน่อยนะครับ
ละมือ
ก็ถือว่านี่นะครับ
อันก็ถือว่าอันอันคลั่งไคล้ธรรมดาแหละอย่าไปคลั่งแรงคักหลาย
ธรรมดาบอกกับธรรมดา
ครับ <laughs>
ทางใครในความสามารถ
เออความสามารถน้องนะครับอ่า
คอยก็ต้องขอบคุณเจ้าน้ำนะที่แบบว่ามาเขาเอิ้นหยังมากให้สมภามีโอกาสได้บอกแน่เนาะมาเบิ่ง
เออเออเออ
ครับครับ
เออว่าอืมแบบมาเบิ่งพวกผมนี่นะเบิ่งหลังว่าเออจังซี่นะ นะฝากความไปแน่
นะครับผมนี่ล่ะปัด
นางเอกนะชื่อหยังนะ
อานิสา
อนิสาเต้ยเสดิร์ด <chuckles>
สุดยอด เราน่ารักเด้เรามีเสน่ห์เด้เบิ่งรักเรามีเสน่ห์เด้มันเป็นคนนั้นเด้
ครับ
เรามีเสน่ห์เด้
ก็มีเบิดแหละของเขามีเบิด
มื้อวานนี่เดี๋ยวผมสิเว้าพื้นน้องสู่ฟัง <laughs>
เอาบอกเพื่อนดิ จะบอกดังสั่นจะบอกดัง จะบอกดังสั่น
มื้อวานอั่นอ้ายๆข้อยสิตำบักหุ่งสู่กินว่าซั้นอ่ามาๆมาตำสู่อ้ายกินแหน่ซั้นดอก
เออ
ไปฮอดครัวตำบักหุ่งอย่างดีเอาบักพริกใส่ฝานบักหุ่งใส่บักนาวปลาแดกใส่ผงชูรสใส่เบิดซุอย่างแต่ว่าบักพริกบ่ตำแหม
เอา
<laughs>
ที่เป็นจังสั่นบัดนี้ ลืมบ่
โอ้ย
เรื่องบ่คือตั้งใจ
ลืมลืมลืม
โอ้โห
ครับ แนวแนวแบบว่าเอาบักพริกใส่แล้วบัดบักบักหุ่งอั่นฝานฝานใส่ครกเลยอะนะแกก็เลยแกก็แบบบักบัก
ครับ โอ้ นั่งจะลืมมั้ง
บักหุ่งมันก็เลยไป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 ถมบัดนี้บักพริกก็เลยบ่เห็นคิดว่า
ครับ ครับผมสงสัยลืม
ครับ
หรือว่าเราไปงานเศร้ามากมันเป็นติวัน
แม่นครับไปงานเช้ามา
เราก็สิเมื่อยสิล้าหรือว่าล่ะ
โอ้ยติดตามมาหลีหูไหม
เห็นใจอยู่ โอ้
เออ
ไม
ติดตามแล้วเนาะ
ติดตามอีหลี
่ไอ้หนุ่ย เจ้านี่ติดตามหลีตัวเนี่ย
ติดตามตั้งแต่
แฟนคลับพันธุ์แท้เลยขวัญใจ
ติดตามก็ได้ข่าวว่าสิมาอยู่น้ำสาวหน่อยพี่เด้อล่ะ
พูดแล้ว
ขวัญใจคอนวอยนะครับ น้องอนิสานะครับได้ยินบ่น้องคันเบิ่งคลิปอยู่นี่
เหมือนเด้อ ใจพันใจอยู่
<laughs>
แม่นเต้ผู้อยู่เพื่อนสิบกัดเจ้าก็กลัวบ่เห็น
เออผู้อยู่เรือนว่าจั่งใดครับผู้อยู่เรือนเอาเรามักซื่อๆเนาะชื่นชอบซื่อๆเนาะครับเนาะ
เจ้าแล้วแต่เด้อ คอยบ่เกี่ยวเด้อ
แม่นครับคือว่าบ่ได้ว่าสิเป็นทั้งชู้สาวทั้งอย่างนี้หมายถึงว่าปลื้ม
เออเราชื่นชอบซื่อๆอืม
เนาะ
ปลื้มครับแม่นแม่นครับ
อ่าปลื้มความสามารถปลื้ม หลายๆอย่างบอกเลยว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์
ครับผม
มาไฟมันคือว่าหรอวะ
<laughs>
แมนอยู่ตัวน้อยๆเนาะมิดมิดมิดเนาะเนี่ยอยู่ตั้งแต่เงียบๆไหม
อืม
ครับ
พ่อขึ้นไปทั้งวันไหมความมันคนละคนละแปลงร่างเลยไหม คนละคนเลยไหมเงียบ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 
อ้อขึ้น อืม อ้อขึ้น
ว่าครับพี่น้อง โอ้เห็นกันด้วยดอกวันนี้ ตายแล้ววันนี้คอยเพิ่งหัวได้หน่อยมาเจ้าทางไข่แห้ง
อือฮึ
โอ้ยแต่ได้ยินข่าวว่าสิมาอยู่พุ่นแล้ว
น้ำจิ้มอีกบ่นะ
มือนึงไปเบิ่งคลิปเพิ่นเก็บ
บอบอ
ผักอิหยังวะผักขม
เก็บผักขม
พุ่น
เก็บผักขมหมู่บ้านก่อน
โอ๊ยบ่ธรรมดานี่ติดตามทุกคลิปเลยตัวนี้
เจ้าตามมาเหรอเอฟซีตัวเนี่ย
มีคนเดียวที่สิกดมีสองคนนี่แหละคนที่สองอันหนึงช่องของบอสคนที่สองนี่แหละกดติดตามมาแล้ว
<laughs> อ๋อได้ยินบ่น้ออนิสา
พระเอกคันอยากให้กดให้ก็ว่าร้อยหนึ่งที่กดให้
<laughs> แน่พระเอกพระเอกกดให้บัดมีเงินน่ะบัดมีค่าเนี่ยครับ
เอ้า
<laughs>
เอา
บ่ยากบ่ยากครับเดี๋ยวผมมันๆ
เบาหยอกนะครับที่ดราม่าเนาะอันนี้
เออด่ามาอีกแล้วที่
เบาหยอกนะบอกเนี่ย
เรื่องของเรื่องของมันเนาะ
ครับเว้านัวหัวม่วนครับพี่น้องครับผมเว้านัวหัวม่วนกันเนาะ
อย่าซีเรียสอย่าซีเรียส
ครับ แต่ว่าอั่นอนิสานี่เว้าเล่นแกมอีหลีอยู่
อ๋อแกมนิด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 
<laughs>
นี่เรามาลำหาเราบอกได้
โอ๊ยอนิสาได้มาฟังคือสิคือสิปลื้มใจคือสิภูมิใจเออมีคนรักคนแพงครับ
ลืมแล้วครับ เอาตัวโฟมอีกนะครับ ดวงมามาครับ
อือฮึ
ตัวโฟมอีกว่าเหลือปะ
นี่ล่ะพี่น้องครับชีวิต หมอร้องหมอลำแต่ละ อ่า แผนกนะครับ
ใช้น้ำซุปเท่
มีคุณค่า
เมื่อไร
มีคุณค่านะครับ
รอบอลอยู่ข้างมันนี่ แต่สะท้อนเสียง
พี่แยมเพิ่นก็เห็นอกเห็นใจนะครับ
มันงามไหมวะ มันเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
เห็นอกเห็นใจผู้
น้อยหน่อย
ต้องใส่
เพิ่นใช้แรงงาน ผู้อยู่เบื้องหลัง
มันเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
พอเขาบริเฮ็ดไร่ให้เขาเฮ็ดนี่ไร่
นะครับบ่ บ่ได้ทิปบ่ได้มาลัยนำหมู่จั่งซี้เพิ่นก็มองเห็นจุดนี้นะครับ
มันเป็นตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเห็นไหม มันวันเวลานี่เนาะ
อันนี้ก็ พี่แยมเป็นพี่ที่
มันเป็นตั้งแต่มันงามแต่ไหนแต่ไรแล้ว
น่ารักแล้วก็ ใจดีนะครับ น้อยคนที่จะมองเห็นนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ขอบคุณที่ อ่า ให้ความรักความเมตตานะครับผม อ่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะอ่าถ่ายบรรยากาศถ่าย
ไอ้หน่วย คนจะพิดหลับสั่งความไปแม่ สั่งไปแม่คนจะพิ
อ่า
กะ
ดหลับสั่งความไปแม่
กะคิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะครับ
คลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง
สั่งความแน่ประจัน
อันใดก่อนครับอ่ะอ่ะฝาก
บอกแน่บอกแน่บอกบอกไม่เอา
กะคิดฮอดคิดถึงคือเก่าล่ะครับฝากความไปหาเพิ่นแหน่
ครับผม
กะสิทามือไล่บ่แล้วจังสิได้เจอกันอีก
<laughs> เฮ้ยมื้ออื่นก็สิบ่ได้เจออยู่บ่ครับมื้ออื่นน้องก็สิมา
บ่ได้ไปครับบ่ได้ไปครับมื้ออื่นค่าเฮ็ดอันนี้ล่ะนี่
บอบอบอ
โอ้เดี๋ยวอั่นน้องก็สิมาพี่อยู่มาตั้งลำนำกันสิไปพร้อมกันพู้น
มาบ่คันมาก็แวะมาให้กำลังใจก่อนก็ได้
ไป สิบตื่นแต่เด็กกว่าเนี่ย
โอ้
<laughs>
ตายแล
ยนั่นจะดึงแล้วเพื่อนนี่
้วตายแล้ว
เมียวี่ขอนบ่ดีซะ โอ้นี่คือ
เว้านัวหัวม่วนครับพี่น้องเว้านัวหัวม่วนครับผม
นี่ครับผม พ่อได้หัวพ่อได้หัว
เครียดครับ
เออครับผมอ่ะอ่าพี่น้องก็ผมก็สิลงไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันเนาะนะครับขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชมเข้ามากดไลก์คอมเมนต์ให้
มีแสนกว่า
นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
คนเบิ่งเป็นแสน หมด